เราจะมาพิสูจน์กันนะ ว่าจะทำได้จริงไหม
เอ้า
ยังไง เฮ้ย
เฮ้ย
พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพิสูจน์กันเลยนะ
ทำ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครับช่อง Brianna Secret ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำตามคลิปใน TikTok ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะ ว่าจะทำได้จริงไหมโหเดี๋ยวเรามาดูคลิปแรกกันเลยนะคะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เขาจุดเทียน
เฮ้ย
ตรงควันนี่นะ
โอ้
เฮ้ย
ย
เจ๋งอ่ะทำได้ไง งั้นเดี๋ยวเราไปลองทำกันดู
โอเคค่ะ
ไปเลยค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพิสูจน์กันเลยนะ
ทำ
เฮ้ย เจ๋งอ่ะทำได้จริงๆด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปพิสูจน์อันต่อไปเลยค่ะทำอะไรอ่ะ อุ๊ย
หมา
เอาไข่ให้หมา
โห อุ้ยดู หมา ไข่ไม่แตก
เฮ้ยข้าบไปไข่ไม่แตก
โอ้โห
แต่ฟันมันต้องคมไม่ใช่เหรอมันน่าจะ
เดี๋ยว จริงปะ
ใช่ใช่
แตกนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคโอเค
มาดูสิ
คัพเค้กไข่
ได้ไหม
มันเลีย
เลีย
คัพเค้ก
ทำไมคัพเค้กไม่
ก็ไม่ได้คัพเค้ก เอาเลียอย่างเดียวคัพเค้กคัพเค้กกลับมา
ได้ไหม ไม่ เหมือนอันนี้จะไม่ค่อย
แต่อันนี้ไม่ค่อย work นะคะ
ไม่สำเร็จเลย
คัพเค้กไม่อยากเอาไข่ค่ะ
เค้กไม่เอาไข่เลย
ไหนไหนไหนลอง
นี่ถ้า
แงว
ไม่
อันนี้ไม่ผ่าน
work ไม่ผ่านค่ะทำไม่ได้นะ
ไม่ work
โอ้งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปเลย ไปเลยค่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เอาขวดคว่ำไปบนเทียนแล้วยังไงไฟดับ เฮ้ย
อุ้ยมัน
น้ำมันดูดขึ้นมา
น้ำมันขึ้น โอ้
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องไปพิสูจน์แล้วว่าทำได้จริงเปล่า
เฮ้ย โอเคโอเค
ไปทำเลย
นี่เรามีเทียนแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราลองทำเลย คว่ำไป
เอ้า
ยังไง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยน้ำเข้าไปด้วย
โอ้ my god
สุดยอดเฮ้ยเราทำได้อ่ะ
โห
มันดูดเข้าไปเลย
หนูไม่ได้คิดว่ามันทำได้จริงนะคะ
จริง
อันนี้
เยี่ยมสุดยอด
สุดยอด
เฮ้ยอะไรอ่ะต่อไข่
ไข่ อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ ตอกไข่
เฮ้ย
เอามือไปจับกระเทียม
แล้วก็
เฮ้ย
เฮ้ ยเขา
หยิบไข่ขึ้นมา
หยิบขึ้นได้อ่ะ
เฮ้ยหยิบได้ไงอ่ะ
ปกติมันจะแตกใช่ไหมคะ
เฮ้ยอย่างนั้นเราต้องไปพิสูจน์แล้วล่ะไปลองทำกันนะเดี๋ยวเราจะตอกไข่เลยนะคะ
โอเคโอเค โอ้ โอเคนี่นะคะ
กระเทียมถูมือ โอเคค่ะถูมือเรียบร้อย
2 นิ้วนะคะ
โอเคค่ะหยิบเลยค่ะ หยิบเลยค่ะ
โอเค นั่นค่ะ เราใช้สามมือ โอ้
โอ
ย มั้นแตก
ไม่สำเร็จค่ะทำไมเขาหยิบง่ายมากเลยอ่ะ
จริงเขาแบบบีบอย่างเงี้ย
ทำไมเราหยิบไม่เห็นได้เลยอ่ะ โอ้งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
Use an ice cube to get gum out of the hair, okay? Because it hardens it up and makes it easier to get out.
โอ้ เนี่ยเขามีหมากฝรั่งอยู่ในผม
แล้วก็แค่ใช้น้ำแข็งเนี่ยนะ
โอ้โหเขาเอาออกเลย
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์แล้วล่ะว่ามันทำได้จริงเปล่า นี่นะทุกคนดูหมากฝรั่งติดโอ้ย
โอ้ย
ดึงไม่ออกเลยอ่ะนี่ใช้น้ำแข็งดูสิ
โอเคพี่แพนด้าออกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อู้
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยออกแบบง่ายมากเลยอ่ะ
ย ว้าว
เฮ้ย
สำเร็จไหม
สำเร
สำเร็
็
จ
จ
ดูสิ ออกมาเป็นก้อนเลย
น้ำแข็ง work นะคะ
ใช่แล้วโอ้งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปเลยค่ะทำอะไรอะตีลังกาเอาหัวลง
โห โอ้ตีลังกา
เฮ้ยเอาหัวลงแล้วยังไงอะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
เขายกน้ำกินอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้
ทำได้เหรอ
แล้วทำได้ไงอะ เฮ้ย แล้วน้ำไม่หกใส่มันไม่เข้าจมูกเหรอ
ใช่มันต้อง
แล้วมันกลืนยังไงอะ เฮ้ย
เดี๋ยวมาลองกันค่ะ
โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยค่ะ
ค่ะ
ใครจะลองอ่ะ ก็ต้องบี
หนูเหรอคะ
ค่ะทำไมต้องหนูล่ะคะ
ใช่ ก็บีชอบตีลังกาห้อยหัวไง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะไปดูบีตีลังกากัน
โอเคค่ะพร้อมนะคะ
พร้อมยังคะ
1 2 3
ได้ไหม
เมื่อกี้ ไม่ได้ work นะคะแต่ว่าหนูไม่ได้ดื่มเองพี่เคสให้ดื่ม
เพราะว่าขาแขนมีอยู่อย่างนี้คิดว่าแบบว่าวีทำแบบบีทำแบบ
แต่ว่าเรา มัน
ไม่ได้
ทำไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองแบบนี้
นี่พี่ฝันมีตัวช่วยเดี๋ยวเราจะให้บีเข้าไปห้อยหัว
มันจะได้ไหม
ได้
โอเค
อ่ะเลี้ยงกินเองด้วย
โอเคโอเคค่ะถือไว้กันหนูขอลองขึ้นยังไงอ่ะเอาเท้า ขึ้นแบบนี้
แป๊บนึง โอ้ย โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
พร้อมยังดื่มเลยเฮ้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 ย เฮ้ย เฮ้ยมีทำได้ด้วยอ่ะ
ได้ไหม ได้ไหม
เฮ้ยมีทำได้อ่ะ
เย้
เออ สุดยอด
เย้
Brianna ทำได้
เย้
โอเคสรุปว่า Brianna ทำได้นะคะโอ้โหสุดยอดมากเก่งมากเลยอะแข็งแรงสุดๆเลย
ขาหนู
โอ้โห
สั่นเลยสั่นเลยโอ้โห
นี่เรามีวิธีการดื่มน้ำแบบใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราทำตาม TikTok ได้สำเร็จด้วยอ่ะ
ออกกำลังกาย
จริงกินน้ำด้วยนะแบบไปกินน้ำแล้วก็ออกกำลังกายไป
ใช่ ค่ะ
สุดยอด
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด Like กด Share subscribe นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะบีบ๊ายบาย